อ่าสวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเจอกันในคลิปวิดีโอกันอีกแล้วนะคะ อันวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของอาหารประเภทสำรับสี่ภาคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ในสี่ภาคนะคะ ในสำรับอาหารแต่ละสี่ภาคนะคะ จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ อาอาหารสำรับภาคกลางนะคะ ภาคกลางนับได้ว่าเป็นภาคที่มีความอุดมสมบูรณ์มากกว่าภาคอื่นๆนะคะ ถือได้ว่าภาคกลางเป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่สำคัญของประเทศไทย เนื่องจากสภาพทางภูมิประเทศนะคะที่เป็นที่ราบลุ่มนะคะ มีแม่น้ำลำคลองหนองบึงนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลย จึงทำให้ภาคกลางเป็นแหล่งผลิตอาหารที่สำคัญของประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านเกษตรกรรมหรือปศุสัตว์นะคะ นอกจากนั้นนะในบางพื้นที่ของภาคกลางนะคะ ยังมีบางส่วนที่ติดกับทะเล จึงทำให้ภาคกลางนะคะ มีวัตถุดิบในการปรุงอาหารที่หลากหลายเลยนะคะ ที่หลากหลายอาหารภาคกลางเป็นประดิษฐกรรมทางวัฒนธรรมที่เกิดจากการผสมผสานวัฒนธรรมจากหลายเชื้อชาตินะคะ ได้แก่จีน อินเดีย ลาว เขมร พม่า เวียดนาม และประเทศชาติตะวันตกที่เข้ามานับตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ ภาคกลางจึงเป็นอาหารที่มีความหลากหลายทั้งในด้านการปรุง รสชาติ และ การตกแต่งที่แปลกตา น่ารับประทาน มีความวิจิตรบรรจงประณีตนะคะ ที่ได้มาจากการถ่ายทอดวัฒนธรรมอาหารภายในวังนะคะ คนไทยภาคกลางก็จะกินข้าวเจ้าเป็นหลักนะคะ การรับประทานอาหารในแต่ละมื้อจัดเป็นสำรับมีกับข้าวหลายอย่างเลยนะคะ รสชาติของอาหารภาคกลางนะคะ นับได้ว่ามีความโดดเด่นเป็นพิเศษมากกว่าอาหารภาคอื่นนะคะ อาหารภาคกลางมีการผสมผสานของหลากหลายรสชาตินะคะ ทั้งเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนะคะ เอกลักษณ์ของอาหารไม่ได้เกิดจากเครื่องปรุงเพียงอย่างเดียวนะคะ รสเปรี้ยวที่ใช้ปรุงอาหารอาจจะได้จากทั้งมะนาว มะขาม มะกรูด ตะลิงปิง ส้มแขก ผลไม้บางชนิดนะคะ ก็เช่น มะดัน มะม่วง เป็นต้นเนาะ การใช้เครื่องปรุงรสเปรี้ยวที่แตกต่างกันจึงทำให้เกิดความหลากหลายในการ ความหลากหลายในการใช้นะคะ ของอาหารไทยภาคกลาง เช่น ต้มยำ ใช้มะนาวเพื่อให้มีรสเปรี้ยว แต่ต้มโคล้งใช้น้ำมะขามเปียกเพื่อให้มีรสเปรี้ยวแทนนะคะ ความเปรี้ยวของสองอย่างนี้นะคะ จะมีความแตกต่างกัน เอ่อ รสเปรี้ยวของมะนาวจะมีความเปรี้ยวที่มันโดดเด่นแบบแหลมออกมาเลย แต่ว่ามะขามเปียกจะออกหวานๆอมเปรี้ยวนะคะ จะเป็นแบบเปรี้ยวๆหวานๆนิดๆนะคะ นอกจากนี้ยังมีรสชาติเค็มที่ได้จากน้ำปลากะปินะคะ รสชาติขมจะได้จากพืชชนิดต่างๆนะคะ เช่นมะระนะคะ และความเผ็ดก็จะได้จากพริกนะคะ เช่นพริกไทย และเครื่องเทศนะคะ เครื่องเทศ อาหารภาคกลางเป็นอาหารที่ เอ่อ ที่มีครบทุกรสชาติ ซึ่งอาหารไทยที่ชาวต่างชาติส่วนใหญ่รู้จักและนิยมบริโภคล้วนแต่เป็นอาหารภาคกลางทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้ง แกงเขียวหวาน ผัดไทย หรือว่าพะแนงนะคะ เป็นต้นเนาะ วิธีการปรุงนะคะ อาหารภาคกลางมีความหลากหลายซับซ้อน มีกรรมวิธีในการปรุงที่หลายแบบเลยนะคะ ได้แก่ แกง ต้ม ผัด ทอด ยำ เครื่องจิ้มนะคะ เช่น เอ่อ น้ำพริกหลนพวกนี้เนาะ อาหารในสำรับประกอบด้วยอาหาร สี่ ประเภทด้วยกัน คือแกงเผ็ด แกงจืด ผัด หรือทอด และน้ำพริกนะคะ รสชาติของอาหารไทยมักจะออกรสเผ็ดนะคะ ดังนั้นจึงต้องมีอาหารรสเค็ม หรือเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ มาแนมนะคะ เพื่อช่วยบรรเทาความเผ็ด ดังนั้นคำว่าเครื่องเคียงหรือเครื่องแนม หมายถึงอาหารชนิดใดชนิดหนึ่งนะคะ ที่จัดเพิ่มขึ้นให้กับอาหารหลักในสำรับ เพื่อช่วยเสริม เอ่อ รสชาติอาหารในสำรับนั้นให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น อร่อยมากขึ้นนะคะ นอกเหนือจากความอร่อยที่ได้จากเครื่องเคียงเครื่องแนมแล้ว เราก็จะเห็นศิลปะของความงดงามในการจัดวางและการประดิษฐ์อาหารในสำรับนั้นๆนะคะ อาหารหลักแต่ละอย่างก็จะมีเครื่องเคียงเครื่องแนมนะคะ ที่แตกต่างกันไปนะ อ่า ต่อมานะคะเป็นอาหารภาคเหนือนะคะ ในอดีตบริเวณภาคเหนือของไทย เคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรล้านนามาก่อนนะคะ ช่วงที่อาณาจักรแห่งนี้เรืองอำนาจนะคะ ได้ เอ่อ แผ่ขยายนะคะ ได้อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานยังแห่งนี้นะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านเราก็จะเป็น เอ่อ พม่า ลาว และมีผู้คนจากดินแดนต่างๆอพยพเข้ามานะ จึงได้รับวัฒนธรรมที่หลากหลายจากชนชาติต่างๆเข้ามานะคะ และในชีวิตเรารวมถึงอาหารการกินด้วยนะคะ อาหารภาคเหนือนะคะ ประกอบด้วยข้าวเหนียวเป็นอาหารหลักนะคะ จะรับประทานข้าวเหนียวเป็นอาหารหลัก มีน้ำพริกชนิดต่างๆนะคะ เช่นน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่อง มีแกงหลายชนิด เช่นแกงโฮะ แกงแคนะคะ นอกจากนั้นยังมีแหนม ไส้อั่ว แคบหมู และผักต่างๆ สภาพอากาศนะคะ ก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้อาหารพื้นบ้านภาคเหนือแตกต่างจากภาคอื่นๆนะคะ นั่นก็คือการที่อากาศหนาวเย็นเป็นเหตุผลให้อาหารส่วนใหญ่มีไขมันมาก เช่นน้ำพริกอ่อง แกงฮังเล ไส้อั่วนะคะ เพื่อช่วยให้ร่างกายอบอุ่น อีกทั้งการที่อาศัยอยู่ในหุบเขาและบนที่สูงใกล้กับใกล้กับป่านะคะ จึงนิยมนำพืชพันธุ์ในป่ามาปรุงเป็นอาหารนะคะ เช่นผักแค บอน หยวกกล้วย ผักหวานนะคะ ทำให้เกิดอาหารพื้นบ้านชื่อต่างๆ เช่น แกงแค แกงหยวก แกงกล้วย แกงบอน อาหารพื้นบ้านภาคเหนือมีความพิเศษตรงที่มีการผสมผสานวัฒนธรรมการกินจากหลายชุมชน เช่น ไทยใหญ่ จีนฮ่อ ไทยลื้อนะคะ มีสำรับอาหารของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ เช่น แกงอ่อมนะคะ แกงอ่อมถือเป็นอาหารยอดนิยมอย่างหนึ่งในบรรดาอาหารภาคเหนือทั้งหลายนะคะ โดยเฉพาะในเทศกาลงานเลี้ยงโอกาสพิเศษต่างๆ แกงอ่อมจะเป็นแกงที่ใช้เนื้อได้ทุกประเทศประเภทประเภทเลยนะคะ เช่น เนื้อวัว เนื้อกระบือ เนื้อหรือว่าเนื้อไก่นะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างอาหารภาคเหนือนะคะ อันนี้ก็คือข้าวซอยนะคะ เป็นอาหารของไทยลื้อนะคะ ที่นำมาเผยแพร่ในล้านนาหรือภาคเหนือ ตามตำรับเดิมจะใช้พริกป่นผัดโรยหน้าด้วยน้ำมันนะคะ เมื่อมาสู่ครัวไทยภาคเหนือก็ประยุกต์ใช้พริกแกงคั่วใส่กะทิลงไปกลายแล้วก็เคี่ยวให้ข้นนะคะ ราดบนเส้นบะหมี่ใส่เนื้อหรือไก่กินกับผักกาดดองนะคะ แล้วก็หอมแดงเป็นเครื่องเคียงนะคะอ่าอันนี้จะเป็นแกงฮังเลนะคะ แกงฮังเล แกงฮังเลเป็นอาหารพื้นบ้านชาวไทยใหญ่อีกชนิดหนึ่งนะคะ เป็นอาหารพื้นบ้านชาวไทยใหญ่อีกชนิดหนึ่ง ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากอาหารพม่าในอดีต เป็นแกงที่ทำได้ง่ายนะคะ ใส่พริกแห้ง ผงแกงฮังเล มะเขือเทศและเนื้อนะคะ แล้วนำมาผัดรวมกัน อาหารทุกชนิดจะรับประทานร่วมกับกันกับข้าวเหนียว หรือข้าวนึ่งใส่ในกระติบข้าวนะคะ ข้าวเหนียวหรือข้าวนึ่งใส่ในกระติบข้าว อาหารอื่นๆใส่ในถ้วย อาหารทั้งหมดจะนำไปวางบนขันโตก ซึ่งเป็นภาชนะใส่อาหารที่ทำจากไม้สักกลึงให้ได้รูปนะคะ ขนาดพอดีกับการนั่งรับประทานบนพื้นบ้าน อาหารพื้นบ้านภาคเหนือล้วนผ่านการปรุงแต่งดัดแปลงทั้งรสชาติและวัตถุดิบจากพื้นบ้านและจากกลุ่มชนต่างๆ เป็นสำรับอาหารทางวัฒนธรรมของภาคเหนือที่สร้างชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับทั้งในหมู่คนไทยและชาวต่างชาตินะคะ อันนี้อ่าจะเป็นอาหารภาคอีสานนะคะ หรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะคะ อาหารสำรับในท้องถิ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาหารหลักคือ อาหารหลักก็คือ ข้าวเหนียวนะคะ เช่นเดียวกันกับภาคเหนือนั่นเองนะคะ คือเป็นข้าวเหนียวนะคะ รับประทานกันกับ เอ่อ กับข้าวหลากหลายอย่างก็จะมีดังนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ อ่า จะแยกออกเป็นสองข้อ อาหารประเภทแกงนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นแกงที่ไม่ใส่กะทินะคะ แบ่งออกเป็นประเภทดังนี้ คือ หนึ่ง แกงที่ใส่เครื่องแกงประกอบด้วยพริก ตะไคร้ ข่า หัวหอม กระเทียม และเกลือนะคะ นำมาโขลกร่วมกันนะคะ นำมาโขลกรวมกัน นำมาโขลกรวมกันแล้วละลายเครื่องพริกแกงลงในน้ำเดือดนะคะ ใส่เนื้อสัตว์ ผัก ปรุงรสด้วยน้ำปลา ปลาร้า และเกลือนะคะ แต่งกลิ่นด้วยใบแมงลัก แกงก็จะมีรสเค็มนะคะ แกงก็จะมีรสเค็มและเผ็ดเล็กน้อยนะคะ เช่น แกงอ่อม แกงผักหวานนะคะ แกงผักขี้เหล็กใส่หนังหมูนะคะ อ่ะ ข้อที่สองนะคะ แกงที่ไม่ได้ใส่เครื่องแกงนะคะ จะประกอบด้วยเครื่องเทศ ได้แก่ตะไคร้ หัวหอม พริก นำมาทุบพอแตกนะคะ แล้วใส่ในน้ำแกง ต้มจนเดือด ใส่เนื้อสัตว์และผักปรุงรสด้วยน้ำปลา ปลาร้า และเกลือนะคะ เช่น แกงหน่อไม้นะคะ แกงบางชนิดปรุงรสเปรี้ยวโดยใส่มะนาวหรือผักที่มีรสเปรี้ยวนะคะ เช่น ต้มปลาใส่ส้ม ต้มไก่ใส่ส้มนะคะ อ่ะ ข้อที่สองนะคะ อาหารประเภทยำและพล่านะคะ ได้แก่ลาบ ส้มตำ เนื้อน้ำตก ซุปผัก ซุปหน่อไม้นะคะ ข้อที่สาม อาหารประเภทเครื่องจิ้มนะคะ ได้แก่น้ำพริกนะคะ ได้แก่น้ำพริก อ่า ซึ่งเรียกว่าแจ่วนะคะ หมายถึงน้ำพริกปลาร้า โดยใช้ปลาต้มนะคะ โขลกรวมกับพริกชี้ฟ้าเผา หอมเผา และกระเทียมเผาให้แหลกนะคะ แล้วปรุง ปรุงรสเค็มด้วยน้ำปลา อาจปรุงรสเปรี้ยวด้วยมะเขือเทศเผาหรือน้ำมะนาวนะคะ รับประทานคู่กันกับผักสดหรือผักต้ม อาหารปิ้งย่างนะคะ แล้วก็ที่สี่ อาหารปิ้งย่างนะคะ เช่น ปิ้งเนื้อ ปิ้งปลาดุก หมกปลาซิว หมกเครื่องในไก่ อาหารประเภทหมกนะคะ จะนำใบตองมาห่อให้เป็นแบนๆก่อน แล้วก็นำไปย่างจนสุกนะคะ ข้อที่ห้า อาหารประเภทเครื่องเคียงหรือของแนมนะคะ เช่น แจ่วพริกแดง หรือว่าแจ่วพริกแห้งนะคะ ซึ่งเป็นแจ่วที่ไม่ได้โขลกเนื้อปลาลงไปด้วย นิยมรับประทานคู่กันกับปลาดุกย่างพร้อมผักสดนะคะ อ่า ข้อที่หก อาหารหวานนะคะ ขนมที่นิยมรับประทานก็คือ ขนมแกงบวช เช่น แกงบวชฟักทอง ข้าวต้มผัด อ่า ขนมเทียน ข้าวต้มมัด พวกนี้นะคะ จะนิยมรับประทานกันในภาคอีสานเนาะ อ่า มาถึงภาคสุดท้ายแล้วนะคะ เป็น อ่า อาหารสำรับในท้องถิ่นภาคใต้นะคะ ส่วนใหญ่นะคะ อาหารภาคใต้นะจะมีรสชาติที่เผ็ดร้อนนะคะ จะมีรสชาติเผ็ดจัด โดยทั่วไปรับประทานข้าวนะคะ เป็นอาหารหลักพร้อมกับกับข้าวต่างๆ จะแบ่งเป็นประเภทดังนี้นะคะ หนึ่งนะคะ อาหารประเภทแกง แกงของภาคใต้มีชื่อเรียกตามเครื่องปรุงและวิธีการประกอบอาหาร เช่น แกงเผ็ด แกงหอยแครงกับใบชะพู แกงเหลือง แกงไตปลานะคะ หมูต้มตะลิงปลิง เอ่อ ปลาต้มขมิ้นนะคะ สอง อาหารประเภทยำและพล่านะคะ เป็นอาหารที่คล้ายคลึงกับอาหารท้องถิ่นภาคกลาง แต่อาจมีเครื่องปรุงรสที่แตกต่างกันไปบ้าง ตามวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่นนะคะ เช่น ยำลูกมูด ยำมะม่วงเมา ยำใบบัวบก เนื้อสด พล่าเนื้อสด พล่ากุ้ง นั่นเองนะคะ อาหารประเภทเครื่องจิ้มนะคะ แบ่งออกเป็นดังนี้นะ ข้อที่สาม อาหารเป็นเครื่องจิ้มนะ หนึ่ง น้ำพริกนะคะ เป็นอาหารที่ประกอบด้วยเครื่องปรุงหลักคือกะปิ เช่น น้ำพริกลูกโจร หรือน้ำพริกขยำ น้ำพริกกะปิกุ้งเสียบนะคะ โดยใช้มะนาวปรุงรสให้มีรสเปรี้ยว หรือใช้ผักชนิดอื่นที่มีรสเปรี้ยวนะคะ ก็เช่นพวกส้มจี๊ด หรือว่าตะลิงปิงนะคะ ที่สอง เอ่อ หลนนะคะ มีวิธีการทำคล้ายอาหารท้องถิ่นภาคกลางนะคะ เช่น บูดูหลนนะคะ พวกนี้นะ ข้อที่สามนะคะ เครื่องจิ้มนะคะ จะเป็นเช่น ก็จะเป็น เอ่อ แกงพุงปลานะคะ ข้อที่สี่นะคะ อาหารประเภทผัดจะแบ่งออกเป็นประเภทดังนี้นะคะ หนึ่ง ผัดที่มีรสเผ็ดนะคะ จะนำ เอ่อ พริกแกงเผ็ด หรือแกงอื่นๆนะคะ มาผัดกับเนื้อสัตว์นะคะ เช่น คั่วกลิ้ง ผัดเครื่องร้อยนะคะ เป็นผัดเผ็ดที่ใส่เครื่องเทศหลายชนิด เพื่อดับกลิ่นคาวนะคะ ข้อที่สอง ผัดที่ไม่มีรสเผ็ด มีทั้งผัดกันกับเนื้อสัตว์และผัดกับผักล้วนนะคะ เช่น ผัดกับแป๊ก ผัดผักหนาม ผัดผักกูด ผัดเปรี้ยวหวานสตอ ผัดสตอกุ้ง ผัดสตอกะทินะคะ ข้อที่ห้านะคะ อาหารประเภทเครื่องเคียงหรือของแนม ได้แก่ปลาเค็ม ปลามูลา ปลาชิงช้าง ปลาข้างเหลือง ปลาอินทรี ไข่ปลานะคะ พวกไข่ปลาก็จะเป็น เอ่อ ไข่ปลากระบอก ไข่ปลาหมึกนะคะ หรือว่าจะเป็นหอยนะคะ เช่นหอยแมลงภู่แห้ง หอยหลอดนะคะ ส่วนในข้อที่หก อาหารหวานของภาคใต้นะคะ จะเป็นขนมเนาะ จะเป็นขนมโค ขนมเมล็ดข้าว ขนมไข่ปลา ขนมลา ขนมปุยหิมะ หรือว่าทุเรียนกวนนั่นเองนะคะ อ่ะ ในสำหรับวันนี้นะคะ ก็ครบแล้วนะคะ ทั้งสี่ภาคของเราเนาะ ที่ เอ่อ เป็น ที่ ที่อยู่ในสำรับของอาหารของแต่ละภาคนะคะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ